ทุกคนครับเรามาแล้วเมื่อกี้เราหลุดนะทุกคนก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุอะไรก็สาเหตุที่มือถือเรานี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะกลับด้าน เอส ซี พี แต่ละตัว เออ ตัวอะไรวะ
大香蕉一。
ไม่ใช่ เอส ซี พี ศูนย์เก้าศูนย์หรือเปล่า ไม่ใช่ด่านแล้วเหรอ ไม่ด่านนะ ได้ เราเหมือนว่าเราอยากเห็น เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก มันมี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก นี่ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก แล้ว เอส ซี พี เอส ซี พี ตัวเนี่ย เอส ซี พี ไฟอ่ะ เอส ซี พี ไฟอ่ะ เราขี้เกียจไปเปลี่ยนอันนั้นนะเว้ย กลัว กลัวมาก ทุกคนลองคิดดิ เราลองไปทดสอบแล้วแค่เนี่ยกูตายอ่ะ แต่มันอยู่ไหมเนี่ย แต่ว่าไม่อยากไปยุ่งอ่ะ เดี๋ยวไปยุ่งแล้วก็เป็นวุ่นวายวาวุ่นวุ่นวายกันนะ เดี๋ยว เอส ซี พี เหรอ เฮ้ย เฮ้ย คนละตัวกันปะเนี่ย อันนี้ เอส ซี พี อะไรวะ ทำไม เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก มันมีสองตัวทุกคน
Remember,
ทำไมตัวเมื่อกี้ที่ผมเห็นมัน
S C P zero nine six contained successfully by Foxtrot Unit two. Attention.
อะไรวะ
S C P one oh six contained successfully by Foxtrot Unit one. Office. S C P nine six eight four.
อะไรอ่ะ
Safety inspection.
เฮ้ย คืออะไร เราต้องลดนะคะเพราะว่ามันเสียงดังนะเฮ้ย มารับฉันหน่อยฉันต้องการลงไป ตัวอะไรมันอยู่ล่างมันอะ ยิงเลย ดูเลือดดูเลือดทุกคนดูเลือด มาก เนี่ยหาปู ตาย ตัวอะไรวะน่ะ เพื่อนตัวอะไรอ่ะ เอามายิงมันกันดีกว่าเพื่อนมีปืน คืออะไรเนี่ย ตกอ้าวบันไลล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ตัว เพื่อยิงมันยิง เย้ ตายซะ ตามเข้ามา เลย กลัวมากเลยทุกคน โอ้ my god มันอยู่นี่ โอ้ my god เดี๋ยวถ้าแบตผมเหลือหนึ่งเดี๋ยวผมเลิกโอเคไหม และสโลว์เร็วอ่ะ เราหยิบปืนแล้วเฮ้ยทุกคนเห็นนี่ไหม มันคือปืนอะไรรู้ไหมทุกคนเห็นไหม ใช่มันคือปืนเลเซอร์ นี่ไปยิงไปเลย มาตัวบ้าแล้ววะ ไปยิง ยิงเลย ให้ไม่ตายว่ะ เอายิงตัวนี้ก็ได้อืม เยอะ ตัวนี้แรงจั่ว กำลังเดี๋ยวเราดาวน์โหลดก่อน นี่เพื่อน เฮ้ย เฮ้ยทำไมนายใจร้ายกับเราจ้า อีป้องกันเลย มาสี่มาสี่มาสี่เพื่อน ทำไมเพื่อนเรา นิสัยเฮ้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 ย เฮ้ยตรงนั้นมีรถ ตรงนั้นมีรถ วิ่ง ออกมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ออกสถาน วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ พร้อมอะไรที่คือข้าคือ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราหนีมันมาได้แล้วนะครับน่ากลัวมากกลัวก็ใหญ่ ปิดประตู อุ้ย ในนี้ ขอเล่นเสียงได้ไหม What the fuck คืออะไรอ่ะ ปืนเพชร กดเลยกดเลยปืนเพชร ว้าวไอรักไม้ปืนเพชรแล้วเรามาเพื่ออะไรวะเนี่ย มันอยู่หน้าวังผม มันเดินไปแล้วใช่ไหม โอเคโอเคตอนนี้เราเลิกแล้วนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนั้นกดติดตามผมและกดไลค์กันเลยจบแล้ว